ฮาปีครับอสูรติดปีกนะครับที่อยู่ในรูปนกเนาะเป็นนกกินเนื้อขนาดใหญ่ครับมีใบหน้าและส่วนอกเป็นผู้หญิงแต่มีกรงเล็บเป็นนกอินทรีครับแต่คนละตัวกับ อี พี ที่แล้วนะครับ สวัสดีครับวันนี้จะมาพูดถึงฮาปีครับเป็นนกที่เทพเจ้าเนี่ยใช้ลงโทษหรือทรมานมนุษย์โดยเฉพาะการลงโทษวิญญาณคนตายครับคอยจิกตีไปตลอดทางที่คนเหล่านั้นเดินทางไปยังทาทารัสครับนามของมันมาจากภาษากรีกหมายถึงผู้จิกตีครับเข้าใจตั้งชื่อใช่ไหมครับฮาปีเนี่ยจากคำแปลชื่อของมันนะครับท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังคงจะคิดกับอัปกกิริยาของมันออกแล้วว่ามันโฉบคือโฉบแบบเหมือนเหยี่ยวครับท่านผู้ชมแล้วก็จิกจิกเหยื่อเนาะหนึ่งในพฤติกรรมที่โด่งดังของมันนะครับคือการโจมตีบรรดาลูกสาวของแพนดาริอุสนะครับซึ่งขโมยสุนัขทองคำมาจากโอลิมปัสและฮาปีอีกนะครับที่นำลูกสาวของแพนดาริอุสเนี่ยไปรับใช้ในนรกครับฮาปีโหดเหี้ยมกับมนุษย์มากครับเสียงกรีดร้องโหยหวนของมันเนี่ยโอ้โหน่ากลัวมากเมื่อมันโฉบลงมาหาเหยื่อนะครับทั้งกลิ่นทั้งเสียอะไรเนี่ยเปื้อนอยู่ที่ตัวมันเป็นสัญญาณน่าขนลุกจากเทพสู่มนุษย์โชคร้ายเลยครับพวกเขาต้องเตรียมตัวกับความตายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับตำนานกรีกเล่าว่าฮาปีเป็นพี่น้องของเทพีไอริสเทพีแห่งสายรุ้งเพราะมันเป็นลูกสาวของทามัสและนางสมุทรถ้าเรียกให้มันเท่ขึ้นอีกนิดนึงก็คือนางนิมทะเลโอเชียนิสครับชื่ออเล็กตาและเรื่องของฮาปีที่รู้จักกันดีก็คือเรื่องที่มันจิกอาหารจากฟีเนอัสฟีเนอัสคือราชาแห่งเทรสครับเป็นผู้มีพรสวรรค์ในการพยากรณ์นะครับพระองค์เนี่ยชอบบอกเรื่องใครต่อใครแบบว่าอนาคตอะไรแบบนี้จนซูสโกรธครับเทพเจ้าลงโทษด้วยการสาปให้ตาบอดแล้วจับตัวฟีเนอัสไว้บนเกาะที่โดดเดี่ยวครับที่นั่นมีอาหารวางไว้ให้มากมายครับยังส่งกลิ่นยั่วยวนน้ำลายแต่ว่าเขากินไม่ได้เพราะตัวฮาปีจะบินมางับอาหารจากมือของราชาก่อนที่จะส่งเข้าปากครับฟีเนอัสเนี่ยหิวโซทั้งที่มีอาหารล่ออยู่เช่นนั้นเหตุการณ์ยังคงดำเนินไปจนถึงเรืออาโกมาถึงนะครับเจสันอะไรแบบนี้และลูกเรือก็ตกลงช่วยราชาผู้น่าสงสารนะครับบางตำนานว่าจัดการฆ่านะครับบางตำนานบอกว่าฆ่าแต่บางตำนานก็บอกเอ่อโบริแอสโฮโรสแห่งบิลิอัสสายลมเหนือซึ่งเหาะได้ช่วยไล่พวกฮาปีกระเจิงครับแต่ไม่ได้ฆ่าตามที่เทพีไอริสขอร้องเป็นข้อแลกเปลี่ยนกับที่เทพีไอริสทำให้กับฮาปีที่จะไม่มาก่อกวนราชาเฟนิอัสนั้นฮาปีเหลืออีกชื่อหนึ่งก็คือสุนัขของซูสก็กลับถ้ำไปนะครับของมันไมโนอันคิสฟีเนอัสเนี่ยจึงบอกความลับของหินซิมเพิลเกตเป็นการตอบแทนครับแต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นนะท่านผู้ชมใครที่ไม่ชินกับการฟังชื่ออะไรแบบเนี้ยแล้วงงว่ามึงพูดอะไรนะครับขออภัยจริงที่พูดมึงพูดกูครับคือแบบท่านผู้ชมอาจจะนึกอยู่ในใจมึงกูจำไม่ได้ตั้งแต่อัมอัมอาร์ตซัดซัดอะไรละอาร์ตมัดเฟอร์กัสอะไรเงี้ยคือผมก็เหมือนกันนะครับ <laughs> ก็ฟังเพื่อความสนุกแล้วชื่อมันเยอะๆอย่างเงี้ยก็งงๆดีนะครับผมพูดผิดพูดถูกแต่ท่านผู้ชมจะได้ไม่รู้เนาะห้าปีเนี่ยมีอยู่สองชนิดครับชนิดหนึ่งเนี่ยผสมวิญญาณแห่งลมแต่เดิมทีเนี่ยเพียงสองตนคือเอลโลพายุพัดชิวและโอซิพีทครับปีกลมกดแต่ต่อมาเพิ่มเซเลโนฝีเท้าลมกดไว้ตรงกลางด้วยครับส่วนอีกชนิดหนึ่งนะครับมีชื่อขึ้นต้นด้วยความมืดต่างๆในตำนานกรีกยังกล่าวถึงตัวฮาปี ตัวอื่นๆว่าด้วยอย่างเช่นแบบฮาปีที่ชื่อว่าเอ่อโพดาควาเป็นแม่ม้าศักดิ์สิทธิ์สองตัวซานทัสและบาเลอัสเนี่ยตัวหลังเป็นม้าที่อาคิลัสใช้นะครับโดยมีไซไฟลอสลมตะวันตกเป็นบิดาเชื่อไหมครับว่าในตำนานหิมพานต์ของไทยเราเนี่ยมีนกชนิดนี้เหมือนกันครับไม่รู้ว่าใครเหมือนกันนะครับนกที่ชื่อว่านกอรหันต์ไม่มีไม่ไม่มีต่อเต่ากะลันนะครับออ่างรอเรือหอหีบมหานากาศนอหนูไม่มีต่อเต่ากะลันนะครับนกอรหันต์ของไทยเนี่ยเป็นพันธุ์นกชนิดหนึ่งที่มีทั้งตัวผู้และตัวเมียครับอยู่ในดินแดนหิมพานต์มีฐานะเป็นตัวประกอบในภาพไทยครับไม่มีฤทธิ์เดชน่าประหลาดใจเหมือนทั้งตัวฮาปีและไซเรนครับทั้งๆที่หัวมันเป็นทั้งผู้ชายและผู้หญิงมีส่วนอกของผู้ชายและผู้หญิงแล้วแต่จะเป็นนกเพศไหนอะไรเงี้ยเนาะไม่มีฤทธิ์เดชน่าประหลาดใจเหมือนทั้งตัวฮาปีและตัวไซเรนครับก็จบไปแล้วนะครับกับเอ่อ อี พี ที่อ่านมาทั้งหมดเนี่ยพูดชื่ออะไรมาเนี่ยผมไม่รู้เลยท่านใดมีอะไรติก็คอมเมนต์ได้นะครับสนใจสั่งหนังสือลิงก์ที่ใต้ description นะครับถ้าท่านชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ